โอ้ โอ้ไม่ ฉันลืมเลย ฉันลืมงานสายพานเลย เดี๋ยวฉันรีบไปทำก่อนแล้วกัน เบื่อจริงๆที่ต้องมาทำงานไอ้งานเนี่ย ว่าอะไรมันจะเลื่อนตำแหน่ง เอ้ย อุ๊บ โอเคงานผ่าน โอเคไปดูวิวสักนิดหน่อย โอเค เอ้ยเสียงอะไรวะ เออโอ้โอ้ โอ้ใครวะ
จะพาแกไปอยู่ด้วยแกตั้งแต่
ไม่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 ช่วยด้วยครับช่วยด้วยหัวหน้าช่วยด้วย เออเอ้ย
แกต้องมากับฉัน
เออเสียงอะไรวะ
เอ้ยแกต้องมาอยู่กับฉัน
ไม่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 
แกต้องอยู่กับฉันตลอด
ไม่